สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นหนังชีวิตเรื่องของสองพี่น้องแมทกับโจอี้ที่มีเหตุให้ต้องเจอคนแปลกหน้า ดิฉันนะเข้าใจผิด นึกว่าโซเป็นหนังผี ดูจนจบไม่มีผีโผล่มาสักตัวจ้า ไหนๆดูแล้วก็เลยเอามาเล่า เชิญชมได้เลยค่ะ แมทชวนน้องชายโจอี้ไปบ้านของดิลลาด เจ้าของบ้านไม่อยู่ คลุมผ้าใบรมยากำจัดปลวกไว้ เขาทุบหน้าต่างกระจกแล้วให้โจอี้ใส่หน้ากากที่ซื้อมาจากร้านกองทัพเรือที่มีขายแค่อันเดียวเข้าไปขโมยของในบ้าน ตัวเองดูต้นทาง โจอี้ออกมาพร้อมกล่องคุกกี้ แมทตื่นเต้นที่เห็นเงินจำนวนมากในนั้น ระหว่างทางเขาเจอรปภปักชื่อแฮมบี้ พวกเขาไม่คิดว่าจะมีรปภมาตรวจแถวนี้ ในป่าผืนดินคลุมไปด้วยใบไม้ แฮมบี้วิ่งตามไม่ทันสังเกตบ่อด้านหน้า เลยตกลงไป โจอี้บอกแมทว่าเห็นชายคนนั้นตกลงไปในหลุม แต่ไม่มีเสียงร้องขอให้ช่วย และเขาก็ทำหน้ากากกันแก๊สพิษหายด้วย แมทบอกไม่รู้ว่ารปภนั่นเห็นอะไรมั่ง แต่เรากลับบ้านซ่อนเงินกันก่อน โจอี้กังวลหนักถึงกับเขี่ยอาหาร พออ้าปากจะคุยเรื่องวันนี้ แมทรีบตัดบทบอกว่าอย่าพูดเดี๋ยวแม่ได้ยิน แล้วเขาตะโกนถามแม่ว่าได้ยินไหมแม่ แคโรได้ยินบอกลูกให้เอาไดเอทโซดามาให้หน่อย เขามองหน้าน้องให้ไปเอาให้แม่ ในนั้นมียาแก้ปวดอยู่ด้วย เธอติดไดเอทโซดาและยาแก้ปวดประจำ เพราะโรคมะเร็งปอด เธอเหนื่อยตลอดแทบไม่ลุกจากที่นั่ง วันๆเลยอยู่กับข่าวอาชญากรรม บ่นทุกครั้งที่ดูว่าโลกนี้มันอะไรกัน โจอี้เข้าห้องแมทที่กำลังนับเงินอยู่ เขาไม่ได้ถามว่าได้เท่าไหร่ แต่เขากลับพูดถึงรปภ กลัวว่าจะบาดเจ็บมาก เพราะไม่ได้ยินเสียงร้องเลย แมทไม่เห็นด้วย เขาว่าช่างแม่งมาสิ แถมบังคับให้น้องพูดตาม โจอี้ไม่ชอบคำสบถ แต่ก็ต้องพูดตามเบาๆ โดยสีหน้าไม่พอใจ วันต่อมาเขาแอบขี่จักรยานไปที่นั่น พยายามยืนห่างจากปากบ่อไม่ให้รปภเห็น ทักไปหลายครั้งกว่าแฮมบี้จะตอบกลับ แฮมบี้ว่าเขาติดในนี้เพราะมัวแต่วิ่งตามเด็ก เสียงนายคงยังเด็กอายุเท่าไหร่ ชื่ออะไร ช่วยไปบอกตำรวจกด 911 หรือให้พ่อแม่มาช่วยได้ไหม เขาปีนไม่ได้น่าจะลึกสัก6 เมตรได้ ข้อเท้าหักอีก โจอี้บอกว่าชื่อแมท เขาใช้ชื่อพี่ชายแทน อีก3 เดือนก็75 ปีแล้ว พ่อเขาตายปีที่แล้ว แม่ก็ป่วยหนักอีก พอโจอี้ถามกลับบ้าง เขาบอกว่าชื่อเดฟแฮมบี้ ใครๆก็เรียกแฮมบี้ตั้งแต่ม.ปลาย เพราะมีเดฟอีกตั้ง3 คนในห้อง โจอี้ไปบอกพี่ชายที่กำลังเล่นเกมว่ารปภไม่ตาย อยากให้หาคนไปช่วย แมทว่าเดี๋ยวก็มาจับเรา โจอี้พูดต่อจนแมทรำคาญฟาดหน้าน้องไปอย่างแรง โจอี้กุมหน้าเจ็บ เขาไม่สนใจกับอาการเจ็บของน้อง บ่นแต่ว่าเกมตายแล้ว เขาว่าเราขโมยเงินมา 400,000 บาทเลยนะ คนเข้าไปขโมยก็คือนาย ตำรวจจะจับเหมือนผู้ใหญ่ โจอี้ว่าถ้าไม่ช่วยรปภนั่น เขาจะบอกรปภว่าเราเป็นใคร แมทโมโห บอกเงินนั่นจะเอาไปรักษาแม่ เขาจะต่อยโจอี้ พอดีแม่ได้ยินก็ร้องห้าม โจอี้บอกถ้าไม่ช่วยรปภ.ก็จะบอกแม่เหมือนกัน แมทเลยว่าขี้ฟ้องยังกับเด็กผู้หญิง แต่เขาก็ไปด้วย เขาแย่งกระป๋องน้ำจากมือโจอี้โยนลงไปในบ่อ แล้วเถียงกันจนแฮมบี้ถามว่าคุยกับใครแมท พี่ชายโกรธที่น้องแอบอ้างชื่อเขา สุดท้ายแฮมบี้ก็เดาได้ว่าข้างบนนั่นคือเด็กวัยรุ่นสองคนที่เขาวิ่งตาม สองพี่น้องเลยไปดูหน้าแฮมบี้ไม่ปกปิดแล้ว เขาแนะนำตัวอีกว่าเดวิดแฮมบี้ เขาจะไม่บอกใคร จะให้พูดว่าอะไรก็ได้ แต่ช่วยเขาด้วย แมทไม่เชื่อใจ โจอี้แนะว่าบอกแม่ไหม เรื่องมันใหญ่เกินกำลังเราแล้ว โทรหน้าเซเว่นไม่บอกชื่อก็ได้ แฮมบี้ก็รอนานพูดดีด้วยก็แล้ว อารมณ์ขึ้นบอกว่าไปบอกคนมาช่วยมันจะยากตรงไหนไอเด็กบ้า แมทฉี่ใส่แฮมบี้ พูดว่าดูซิว่าใครใหญ่ เขาบอกน้องว่าบางคนต้องโดนไม้แข็งถึงจะรู้เรื่องอย่างพ่อว่าไงล่ะ พอถึงบ้านแม่ก็ขอไดเอทโซดา โจอี้ยืนนิ่งลังเลว่าจะพูดดีไหม จนแม่คิดว่าหมดแล้วเหรอ ถ้าดูข่าวอาชญากรรมก็บ่นเหมือนเดิม โลกนี้มันอะไรกัน โจอี้แอบเอาของกินไปให้แฮมบี้ แนะนำตัวว่าเขาชื่อโจอี้ พี่ชื่อแมท เอาอาหารมาให้ แฮมบี้ว่าพี่ชายคงไม่รู้สินะ ที่เอามานี่ โจอี้นั่งขอบบ่อคุยกับเขาซะเลย แฮมบี้พยายามโน้มน้าวให้โจอี้ช่วย บอกว่าไม่เห็นจำเป็นต้องทำตามพี่ชายบอกทุกอย่างนี่ ถ้าพี่ 17 แล้วเขากำลังอายุ 15 ก็พอที่จะยืนหยัดเองได้แล้ว โจอี้ไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อน เขาทำตามพี่มาตลอด แฮมบี้มองหน้าโจอี้พูดไปเรื่อยๆ แล้วโบสถ์ล่ะ เชื่อในพระเจ้าไหม เราฐานะคริสเตียนต้องทำสิ่งที่ถูกต้อง ถึงเวลาที่เธอต้องคุมสถานการณ์บ้าง เธอกลัวพี่ชายมากกว่าพระเจ้าเหรอ แฮมบี้ว่าเขาก็เคยกลัวพี่ชายนะ พี่ชายเคยเตะบอลอัดหน้าเขาเล่นเอาจมูกหักไปเลย โจอี้ว่าเหมือนแม่เลย แล้วคุณมีพี่สาวน้องสาวไหม เขาว่ามีแต่ตายเพราะรถชน เขาว่าถ้าไม่ช่วยเขาแม่เขาจะอยู่ยังไง ยิ่งอยู่กับพี่ชายทุเรศทุเรศนั้นด้วย ทั้งคู่หัวเราะพร้อมกัน เขาว่าถ้าไม่อยากโทรหาตำรวจก็บอกผู้ใหญ่ หรือหาเชือกมาให้เขาปีน โจอี้ว่ายังก่อน ขอตัวแล้วนะ แฮมบี้ว่าอย่าเพิ่งไป เขาตะโกนเรียกโจอี้เพราะไม่อยากอยู่คนเดียวจริงๆ ตอนค่ำโจอี้แอบเอาอาหารยาแก้ปวดของแม่ วิทยุสื่อสารมาให้ แฮมบี้ผิดหวังที่ไม่ใช่มือถือ แต่โจอี้ว่ามันดีกว่ามือถืออีกนะ เขาถามว่ามีลูกมีภรรยาหรือเปล่า แฮมบี้ว่าเคยมี แล้วก็นิ่งจนโจอี้ถามว่าหย่าแล้วหรอ เขาว่าจะว่าแบบนั้นก็ได้ บางทีชีวิตมันก็พลิกผัน กลับบ้าน แมทก็ซักเขาว่าไปไหนถึงพกไฟฉาย เขาตอบว่าไปหาคางคก แมทรู้ว่าโกหก ถ้าโดนจับได้จะลำบาก เขาจะเอาเงินเก็บไว้จ่ายหนี้โรงพยาบาลให้แม่ เขาว่าเขาจะพูดจะทำอะไรก็ได้ เพราะเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวแทนพ่อที่ตายไป แล้วแกล้งน้องให้เรียกเขาว่าพ่อ โจอี้เข้าห้องนอนติดต่อทางวอกับแฮมบี้ ซึ่งแฮมบี้ทำหน้าเซ็งเหมือนโดนบังคับให้เล่นกับเด็ก ฟังเด็กสั่งให้กินยา จบประโยคต้องพูดภาษาวอ ใช้คำว่าเปลี่ยน เขาเลยถือโอกาสขออะไรที่กันน้ำ เพราะอากาศชื้นจนเปียกและทิชชู่ด้วย โจอี้ยิ้ม เขารักพ่อตอนไม่เมาคิดถึงตอนไปแคมป์กับพ่อ เราคุยกันแบบนี้แหละ อันนี้แฮมบี้ยิ้มไปด้วย พูดว่าพ่อเขาก็พาไปล่าสัตว์เหมือนกัน เขาหัวเราะแซวว่าสุดท้ายเราก็ลืมจบประโยคด้วยคำว่าเปลี่ยน ตอนเช้าแมทแกล้งโยนคางคกใส่ถ้วยอาหารน้อง เขาว่าตั้งใจหามาให้เลยนะ รู้ว่าเอาอาหารไปให้รปภ.วันนี้จะไปด้วย เขาแวะบ้านดินลาดก่อน เพื่อขโมยถังแก๊สฆ่าปลวก ถึงจะสำลักควันยาก็ยังพูดว่าไม่มีอะไรทำร้ายเขาได้ เขารีบวิ่งไปที่บ่อ โจอี้ตะโกนแต่ไกลบอกให้แฮมบี้ระวัง แมทโยนถังที่เปิดวาล์วลงไปโดนแฮมบี้ ควันสีขาวคลุมจนมองไม่เห็นอะไร โจอี้ต่อยพี่ชายที่พยายามลากเขากลับ แมทรัดคอเขาบอกว่าถ้ามาที่นี่อีกจะโยนลงหลุมแล้วราดน้ำมันจุดไฟเผาเลย เขารัดคอน้องจนโจอี้แทบหมดลมหายใจ กลับถึงบ้านโจอี้ร้องไห้ เพราะไม่มีเสียงตอบจากแฮมบี้ แมทชวนโจอี้ไปปาร์ตี้ ทอมจองห้องที่โรงแรมไว้ มีสาวๆไปด้วยนะ เขาว่าแค่อยากสงบศึก โจอี้ว่าจะไม่ไปไหนด้วยอีกแล้ว แมทว่าก็ดีแล้ว ใช่ว่าเขาอยากให้ไปนักหรอก แล้วเขาก็ทำแก้วน้ำหกใส่กางเกงโจอี้ บอกให้ไปล้างจิมมี่ซะ โจอี้โมโหบอกว่าในเมื่อไม่อยากให้เขาไปเขาก็จะไป โจอี้ไปงานเจอทอม ทอมชมเรื่องที่โจอี้ทำที่บ้านดีลาด เขาถังแตกแล้ว แมทเป็นคนจัดการค่ากินเลี้ยงนี่ แมทดีใจที่น้องมากอดคอน้อง แต่พวกเขาก็ทะเลาะกันเรื่องเอาเงินมาจัดงานปาร์ตี้ ตอนแรกแมทไม่รับ เขาโกรธที่ทำให้งานหมดสนุก โจอี้ว่าพี่ชายนะโง่ เที่ยวเอาไปเล่าให้คนอื่นฟัง เรานี่แหละจะโดนจับ พ่อคงเสียใจที่มีพี่เป็นลูก ถึงพ่อตายไม่มีพี่ก็ยังจะดีกว่า แมทตะโกนบอกเพื่อนว่าเขารักน้องชายนะ แต่น้องชายเขาเป็นโจรสวะ ปล้นคนแก่ เพื่อนๆก็โฮ โจอี้เลยตะโกนคืนว่าแมทรมแก๊สพิษทำให้คนตาย แมทระงับอารมณ์ไม่อยู่ เขาเอาถุงรัดคอน้องชายทางด้านหลัง แล้วเขาใช้คราดฟาดจนน้องล้ม เขาว่าเขานำหน้าโจอี้ก้าวหนึ่งเสมอ เขาพุ่งคราดตามหลังจนโจอี้ล้ม ถึงบ้านแม่อาปากยังไม่ทันพูดจบประโยค โจอี้ถึงกับตะคอกใส่แม่ว่าไปเอาโซดาเวนเองสิ แม่ทำหน้าตกใจพูดว่าแค่จะบอกมานั่งคุยกันหน่อย เขาเลยเดินมานั่งด้วย แต่ไม่กล้าสบตาแม่ เธอว่าตอนนี้รับมือกับแมทไม่ได้ ไม่สมกับคนเป็นแม่เลย บางครั้งก็อยากให้พ่อเขายังอยู่นะ ถึงเขาจะแย่ขนาดไหนก็ตาม โจอี้จับมือแม่บอกว่าเข้าใจ เธอจ้องทีวีพูดว่าข่าวเนี้ยออกทั้งวันเลย แรนดี้ ไมเคิล แซดเลอร์ เขาฆ่าล้างครอบครัวตัวเอง เป่าสมองลูกเมียสักกระจุย มีคนเห็นว่าเขาอยู่แถวนี้ ระวังด้วยนะลูกเขาอาจจะมีอาวุธ แม่เรียกมาเพราะเรื่องนี้นี่แหละ โจอี้ตะลึง เพราะนั่นคือแฮมบี้รปภ.คนนั้น เขาเข้าห้องคิดว่าจะเอายังไงดี มีเสียงวอเรียกจากแฮมบี้ เขายังไม่ตาย เขาว่าเจ็บปอดแสบจมูกตาพร่า เขารอดเพราะหน้ากากแก๊สที่โจอี้ทำหล่นไว้ โจอี้บอกว่ารู้แล้วนะว่าเขาคือใคร แฮมบี้บอกให้มาเจอกันตอนเช้า เขาก็ไปจริงๆนะ เรียกชื่อจริงของแฮมบี้ว่าแรนดี้ แรนดี้อึ้ง หาเรื่องคุยว่าพ่อตายยังไงล่ะ โจอี้บอกพ่อถูกยิงเพราะไปแหยมผิดคน แต่ยังไงพ่อก็จะตายอยู่แล้ว เพราะเขาเป็นมะเร็งปอด ตอนนี้แม่เขาก็เป็นแถมหนักด้วย แรนดี้เล่าบ้างว่าพ่อแม่เขาก็ถูกรถชนตายทั้งคู่ โจอี้ขัดทันทีว่าเหมือนน้องสาวเลยใช่ไหม รถชนตายเกือบทั้งบ้านแล้วนะ คุณไม่มีน้องสาวด้วยซ้ำทำไมไม่บอกชื่อจริง แรนดี้ว่าเหตุผลเดียวกับที่โจอี้ไม่บอกนั่นแหละ แล้วข่าวมันก็มักจะแต่งเรื่องเพิ่ม โจอี้อยากรู้ว่าทำไมเขาฆ่าครอบครัวตัวเอง ภรรยากับลูกอีก2คน คนหนึ่ง8 ขวบ อีกคน10 ขวบ แล้วยังเผาบ้านตัวเองอีก ใส่ชุดรปภ.ทำไม แรนดี้ถามกลับว่าคิดยังไงล่ะ คนจนตรอกทำอะไรก็ได้หมดแหละ เขาคิดว่าโจอี้น่าจะอยู่ฝ่ายเขา ไม่งั้นเด็กนี่คงเรียกตำรวจไปแล้ว เขาบอกเอาเชือกมาสิ เราไม่มีเวลาแล้ว โจอี้มีข้อแลกเปลี่ยน คือให้เขาลงโทษแมท ซึ่งแรนดี้ยินดีทำให้เป็นอย่างยิ่ง เขารีบวิ่งเข้าบ้านทันทีที่ได้ยินเสียงแม็กตะคอกใส่แม่ ว่าไม่ได้เอายาแก้ปวดไปสักหน่อย พูดก็ไม่เชื่อ เอาแต่กินยาดูแต่ทีวี แม่ปัดข้าวของห้ามแม่มาสั่งนู่นสั่งนี่กับเขา แม่ว่าแค่ห่วง โรงแรมโทรมาบอกว่าทำห้องเละเทะไปหมด แมทรีบเถียงว่าไม่เคยไป โจอี้รีบไปดูแม่ แม่เป็นห่วงบอกให้เขารีบเข้าห้องล็อกประตูเลย พี่เขาขโมยยาแก้ปวดไป แม้จะทุ่มทีวี โจอี้เลยบอกแม่ว่าเขาเอาไปเอง แม่ถึงวางมันลงบอกว่าถึงเวลาดัดสันดาน แม่ร้องไห้พูดว่าสิ้นหวังกับพวกลูกๆจริงๆ แมทว่าทั้งแม่ทั้งโจอี้ทำเขาอ้วกจะแตก ลูกรัก แม่ครับ แล้วเตะของบอกว่าเกลียดที่นี่ โจอี้ไปเอาโซดาให้แม่ และช่วยเก็บของให้ ห้องเละเทะไปหมดแม่ถึงกับดมออกซิเจน โจอี้ใช้เชือกมามัดต้นไม้ ช่วยแรนดี้ขึ้นมาจากปอ และหากิ่งไม้พอที่จะเป็นไม้เท้าให้เขาตามคำขอของแรนดี้ พอขึ้นมาได้ เขาบอกเสียใจด้วยนะโจอี้ พร้อมกับเล็งปืนมาที่หนุ่มน้อย โจอี้เพิ่งรู้ว่าเขามีปืน แต่แรนดี้ก็เอาปืนลง แถมยื่นปืนให้โจอี้อีก ถ้ามี2กระบอก เขาจะพาไปล่าสัตว์ด้วยกัน จะสอนเขาเหมือนที่พ่อโจอี้อยากทำ โจอี้ลองเล็งปืนทำเสียงปังปัง แรนดี้ยิ้มไปด้วย โจอี้เล็งปืนไปที่เขา ถามว่าอยากรู้จริงๆ ทำร้ายครอบครัวทำไม แรนดี้เลยตอบว่าบางครั้งเราก็อยากย้อนเวลากลับไป ก่อนที่เราจะพลั้งผิด โจอี้คืนปืนให้ และเตือนให้เขาจัดการพี่ชาย แค่ทำให้กลัวเฉยๆ ไม่ต้องทำร้าย ก็พาแรนดี้ไปที่บ้าน แมทไม่อยู่ แม่ตกใจที่เห็นแรนดี้ เธอเรียกแรนดี้ไมเคิลเซลเลอร์ ชื่อเต็มๆเขาเลย อยากเอาอะไรก็เอาไป อย่าทำร้ายลูกๆของเธอ เขาว่าขอโทษด้วยแล้วกัน จะมาเอาเงินกับรถอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไป เขาให้โจอี้ดึงโทรศัพท์ออก ไปเจอกันที่รถ พอโจอี้บอกแม่ว่าแม่อย่าขยับนะ เดี๋ยวเขาอาจจะยิงเอา แม่ตกใจที่ลูกเชื่อฟังฆาตกร แม่ทำเรื่องโง่ๆ เดินไปหาตำรวจที่บ้านดินลาด ตำรวจถามว่ารู้เรื่องหน้าต่างแตกเหรอ ก็บอกตำรวจว่ารู้มากกว่านั้นอีก โจอี้น้องชายเขาเข้าไปในนั้นตอนรมแก๊สอยู่ ออกมาพร้อมเงินสดในมืออย่างภูมิใจ ที่บ้านยังมีของที่ขโมยมาหลายอย่าง เขาจะพาไปดูเงินที่บ้าน โจอี้ถือกระเป๋าเงินกับโทรศัพท์พาแรนดี้ไปดูรถของพ่อ ซึ่งไม่มีใครใช้เลยหลังพ่อตาย แมทไม่เคยไปเรียนขับรถ แม่มีอีกคัน แรนดี้ลูบรถบอกว่าพ่อเธอรักรถคันนี้มาก สภาพดีเลย โจอี้ขอไปด้วย เขาให้ไปด้วยไม่ได้ เพราะเขาจะไม่กลับมานี่ แม่เธอไม่ยอมอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาโดนข้อหาลักพาตัวเด็กเพิ่ม โจอี้เอาจริง บอกว่าถ้าไม่พาไปด้วยจะบอกตำรวจทุกอย่าง แรนดี้หัวเราะเบาๆ เขารู้อยู่แล้วว่าโจอี้ต้องขอไปด้วย เลยบอกขึ้นรถเลย โจอี้บอกจัดการแมทด้วยนะ ตามสัญญา โจอี้เห็นแมทพาตำรวจมาบ้าน แรนดี้บอกให้เขาอยู่ในรถ อุดหูไว้นะ แมทเห็นแรนดี้เดินโบกมือออกมา เขายังไม่รู้ว่าแรนดี้คือฆาตกร บอกตำรวจว่านั่นแฮมบี้คนที่อยู่ในบ่อ ตำรวจว่าพูดอะไรไม่รู้เรื่อง แมทกลัวจัดทุบรถ บอกตำรวจหญิงให้เปิดประตูให้เขาออกไป แรนดี้ยิงตำรวจที่ออกมา ตำรวจหญิงก็โดนยิงที่มือด้วย แม่เห็นเหตุการณ์ที่หน้าต่าง แรนดี้เอาปืนตำรวจมาอีกกระบอก โจอี้เอาปืนจี้แมทเข้าไปในป่า แรนดี้ให้โจอี้แกะเชือกทิ้งลงไปในบ่อและให้แมทลงไป แมทบอกให้น้องมองหน้าเขา โจอี้หันไปพร้อมกับหันปืนไปทางแมททำเสียงปั้ง แมทตกใจ โจอี้พูดว่ามีสะดุ้งด้วย เขาใช้มุกที่แมทเคยแกล้งเขาให้ตกใจ แมททำหน้าจะร้องไห้ เพราะบ่อมันลึกมาก โจอี้ชี้ปืนให้เขาลงไป เขาด่าน้องเกลียดจนเข้าไส้ ออกไปเมื่อไหร่แกตายแน่ แรนดี้ว่าถึงเวลาที่โจอี้จะเป็นจ่าฝูง เขากระตุ้นโจอี้ให้พูดดังๆ โจอี้เลยตะโกนด่า พร้อมชี้ปืนไปที่พี่ชาย แมทได้แต่กัดปากแน่น แรนดี้ยิ้มไปด้วย แล้วขอปืนคืน โจอี้ว่าชอบความรู้สึกนั่นจัง แรนดี้พูดว่ามีข่าวร้ายจะบอก เขาชายตาไปทางบ่อให้โจอี้ลงไป แมทหัวเราะสะใจ บอกส่งมาส่งมา โจอี้ว่าลงไปแมทก็จะฆ่าเขา แรนดี้ผลักเขาลงไป แมทโกรธจัดทำร้ายน้องอย่างไม่ยั้งมือทันที เขาต่อยและขกหัวโจอี้กับหิน จนน้องไม่รู้สึกตัวอ่อนปวกเปียก แมทตะคอกท้าให้น้องลุกมาสู้ แต่โจอี้นิ่งคอพับ เขาชักตกใจใช้มือที่เปื้อนเลือดน้องแตะตามตัวโจอี้ แรนดี้ยิ้มอย่างพอใจแล้วใช้ไม้พยุงตัวออกมา เขาตกใจที่เจอแม่เด็กเล็งปืนมาทางเขา ถึงเธอจะดูเหนื่อย แต่ก็มีแรงถือปืน สั่งให้เขาวางปืนลง เขาถามว่ารู้ได้ยังไง แคโรโยนวิทยุสื่อสาร บอกว่ามันมี GPS รู้ตำแหน่งของอีกเครื่อง แรนดี้จับวอมาดูแล้วแค่นหัวเราะจำได้ว่าโจอี้บอกว่าดีกว่าโทรศัพท์อีก เขาบอกว่าลูกๆของเธออยู่ในบ่อใกล้ๆนี่แหละ ได้ยินเสียงไหมล่ะ แคโรว่าคนแบบเขาก็เหมือนสามีเธอที่ชอบใช้ความรุนแรง แรนดี้โน้มน้าวไม่ให้ยิง ลูกๆจะเสียใจ พ่อก็ตายไปคนแล้ว เขาโดนยิงตายใช่ไหม แคโรเลยเสริมไปว่า คนที่ยิงเป็นคนที่เอือมกับการดื่มเหล้าของเขา คนที่โดนทุบตี คนที่ต้องเป็นมะเร็งปอดจากการสูบบุหรี่ไม่เลิก แรนดี้รู้ถึงคราวซวย เป็นเธอเองที่ยิงสามี เขาเดินเข้าหา แต่เธอยิงใส่เขาทันที ช่วงที่เขาพยายามจะลุก เธอก็ยิงซ้ำอีกนัด จนเขาแน่นิ่ง แมทเรียกโจอี้ที่ไม่รู้สึกตัวเขาตกใจร้องไห้ บอกว่าเสียใจจริงๆ โจอี้หายใจเฮือกขึ้นมา แมทดีใจมากกอดน้องชายบอกไม่เป็นไรแล้วนะ เขาขอโทษน้องที่ทำเรื่องไม่ดีไว้มาก โจอี้จับแขนพี่บอกไม่เป็นไร แมทบอกโจอี้ว่าเขาพูดถูกเรื่องนี้มันใหญ่เกินตัวพวกเรา เขาแค่อยากจัดการทุกอย่างแทนพ่อ เขาว่าเขาเหลือแต่น้องชายเท่านั้น พอเขาได้ยินเสียงแม่เรียก เขาร้องไห้ดีใจ เรียกแม่ให้ช่วย แครอนดีใจที่ลูกๆไม่เป็นไร จบตอนด้วยสองพี่น้องกอดกันในบ่อนะคะ เรื่องนี้แสดงถึงการใช้ความรุนแรงในครอบครัว จริงๆ ลูกไม่ชอบนะ แต่อะไรที่เห็นจนเคยชิน เลยทำให้แมทก้าวร้าวตามพ่อ และการที่ผู้ใหญ่สอนไม่ให้คุยกับคนแปลกหน้า ตามชื่อหนัง Don't Tell a Soul คงเป็นบทเรียนให้โจอี้ได้ดี ส่วนแม่สุดท้ายแล้วกลับเป็นตัวละครที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย จากแมวป่วยกลายเป็นแม่เสือที่พร้อมจะปกป้องลูก หวังว่าพวกเขาและพวกเราจะเป็นครอบครัวที่มีความสุขเข้าใจกันนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะคะ ผิดพลาดก็ขออภัย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย